ชวบชวบนะคะสวัสดีวัยสลุงนะคะ สวัสดีนะคะ น้องๆชาว Audition Thailand ทุกคนค่ะ เจอหน้าแฟรลี่แบบนี้นะคะ กับเช้าวันจันทร์แบบนี้ค่ะ กับคลิปที่ สี่ แล้วนะคะ กับ Audition มันส์ เดย์ อ่าเจอแฟรลี่เมื่อไหร่ก็จะมีข่าวสารดีๆ มาฝากกันเลยเห็นไหมเห็นไหมซองสีน้ำตาลนี่อะไรเอ่ยนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ เห็นแบบสอบถามเข้ามาเยอะทางหน้า inbox นะว่าแผ่นเกมเนี่ยขอไปเมื่อไหร่จะได้นะคะ ตอนนี้นะคะที่น้องๆที่ขอมาทางหน้า WEBSITE นะคะ ทางเซอร์วิแคนหรือไม่ทาง inbox แฟนเพจที่ขอมากับแฟรี่ก็แล้วแต่ประมาณ สองพัน กว่ารายชื่อ ทางทีมงานนะคะกำลังจัดส่งให้อยู่ใจเย็นๆเนาะสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้ก็อย่าน้อยใจไปนะเขากำลังจัดส่งให้อยู่นะ <laughs> ทีนี้ค่ะ แผ่นเกมไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แฟรี่ก็จะมาพูดถึงโปรโมชั่นกันบ้างแหละ อ่า โปรโมชั่นประจำสัปดาห์นี้มีอะไรเด่นๆโดนๆกันบ้างคะสำหรับน้องๆเนี่ยก็พอจะทราบกันแล้วเนาะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ลงคลองรอยคอนะคะกับ เจ้าตัวแสบของเราแบดแบดนั่นเอง เติม หนึ่งพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นนี้มีประเด็นกันอยู่ค่ะ เพราะว่าในระบบเติมเงินเข้ากระเป๋าเนี่ยไม่มียอดหัก หนึ่งพัน ถูกต้องไหมอ่าสำหรับน้องๆคนไหนที่เติมด้วย หนึ่งพัน บาทเข้าเกมโดยตรงเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ในการรับ item code เนี่ยปกติค่ะ ส่วนคนไหนนะคะที่เติมเงินเข้ากระเป๋าไปแล้ว จะยังหักไม่ได้ ถ้ายังไงรอประกาศข่าวทางหน้า WEBSITE ทางแฟนเพจเพิ่มเติมวันนี้นะคะ อย่าเพิ่งหักเงินเข้ากระเป๋าเข้าเกมนะ รอก่อนว่าเราจะมีการประกาศยังไงนะคะอย่างนี้ยังแจ้งให้ทราบไม่ได้ค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง เมื่อกี้โปรโมชั่นใช่ปะอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ากิจกรรมกันบ้าง อ่า กิจกรรมนี้แบบว่ามาเป็นกลุ่มค่ะ แต่ว่าตอนเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเข้าแค่คนเดียวนะ ถ้าคุณคิดว่าแบบอยากเป็นตัวแทนแฟนนะคะ อยากส่งเข้าประกวดแบบแดนดันดาว ซึ่งปีนี้เราก็เป็นคนอวดแฟนนะคะ สามัคคี หนักมาก โอ้โห หนักมาก สามัคคีหนักมากนะคะ ถ้ายังไงน้องๆคนไหนอยากเป็นตัวแทนแฟนนะคะ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมลุ้นรับเงินรางวัลกว่าหมื่นบาท แถมเป็นพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนะคะ แล้วก็พิเศษกว่านั้นถ้าได้นะคะ ยังจะได้แบบยกก๊วนพาเพื่อนๆนะคะ ไปแบบโต้คลื่น wakeboard กันนะคะ พร้อมครูสอนสุด exclusive กันเลยนะคะ ที่ Floor House ค่ะ สุขุมวิท ถ้ายังไงก็รีบๆนะคะ ส่งเข้าร่วมกิจกรรมเข้ามา จะหมดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้แล้วนะ ช้าอดหมดนะคะ ทีนี้ กิจกรรมแดนดาไปแล้วอ่ะเรามาอัปเดตอีกกิจกรรมหนึ่งดีกว่า กิจกรรมนี้มาพร้อมกับการอัปเดตเพลงใหม่นะคะ เมื่อประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา นั่นก็คือ Audition มันยกแพทของเรานะคะ เพียงแค่ เต้นเพลงไหนก็ได้ที่เป็นเพลงใหม่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ที่ผ่านมาอ่าก็จะได้รับกางเกงตึงเปี้ยไปเลยนะคะ ตามจำนวนรอบที่เรากำหนดไว้ทางหน้าเว็บไซต์เนาะก็ตรวจสอบทางหน้าเว็บไซต์อีกทีนึงค่ะ แล้วก็มาสู่ข่าวสุดท้ายของเราแล้วนะคะ จะส่งท้ายโปรโมชั่นนี้แล้ว โปรโมชั่นนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นเติมปุ๊บเงิบปั๊บนะคะ แบบเติมด้วยบัตรเงินสดวันทูคอสามร้อยหรือว่าเติมเงินเข้ากระเป๋านะคะ แล้วหักเงินเข้าเกมสามร้อยก็จะได้โปรโมชั่นนี้นะคะ กับนางเงิบนะคะ แล้วก็ปีกโคตรจะแลของเราจะหมดระยะโปรโมชั่นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้แล้วนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้แบบ หน้าเงิบของเราไปครอบครอง หรือว่าได้ปีกแลของเราไปครอบครองก็รีบๆเติมเข้ามานะ ช้าอดหมดนะ นี่ก็แบบจะเที่ยงแล้วเนาะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ ช่วงนี้ก็แบบว่าท้องไส้ควรจะระมัดระวังเรื่องอาหารนิดนึงนะคะ เพราะว่าแฟรี่เพิ่งท้องเสียมา อ่าใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังเล่นเกมอยู่นะคะ ก็อย่ามัวแต่เล่นเกมเพลิน อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะ เดี๋ยวจะปวดท้องค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แฟรี่ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ แผ่นเกมก็เดี๋ยวทยอยจัดส่งให้อยู่นะคะ บ๊ายบาย